ตอนนี้กำลัง ทีมงานกำลังถ่ายภาพเก็บบรรยากาศอยู่นะคะ ก็จะเอาเสามาเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ณบริเวณสวนสยามสแควร์แห่งนี้ค่ะ พวกเราจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะนำทีมโดยคุณเจมส์ค่ะ และศิลปิน เอ เอฟ นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเนสนะคะ คุณเคค่ะ คุณแพทนะคะ และคุณโซค่ะ ขอเชิญทุกท่านค่ะร่วมกิจกรรมค่ะ ของเล่นนะคะเสริมทักษะและเสริมพัฒนาการค่ะกับเทคโนโลยี ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นหนึ่ง เอ เอฟ นะคะก็เป็นคุณเนสนะคะ คุณโซ่ค่ะ คุณเคนะคะและคุณแพทนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ร่วมกิจกรรมกันนะคะและในวันนี้ค่ะ เรานะคะก็นำโครงการนี้นะคะเป็นกิจกรรมสะท้อนหลักธรรมนะคะที่โค้ชราชธรรมค่ะข้อ ตปะเทนะคะหรือว่าความเพียรค่ะ คือไม่เกียจคร้านนะคะไม่ย่อท้อ ปฏิบัติหน้าที่นะคะด้วยความมุมานะค่ะก็เดี๋ยวบอกด้วยมีหลักฐานมีหลักฐานต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆค่ะจนถึงนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะหากใครนะคะที่ ปฏิบัติตามหลักธรรมนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวเองนะคะพัฒนาให้เก่งขึ้นค่ะและนอกจากนี้นะคะ การมอบของเล่นค่ะเสริมทักษะนะคะรวมถึงสื่อเสริมพัฒนาการนะคะให้กับเยาวชนไทย ผู้ด้อยโอกาสนะคะถือว่าเป็นการส่งเสริมความเพียรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะก็ จะไปเจอกับศิลปินเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเจเจตรินค่ะวัฒนศิลป์นะคะและคุณเอค่ะคุณเนสนะคะคุณเคค่ะ คุณโซ่นะคะและคุณแคทค่ะ สนับสนุนทุกความเพียรมอบของเล่นเสริมทักษะและเสริมพัฒนาการสื่อเสริมพัฒนาการนะคะกับเจเจตรินวัฒนศิลป์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเก้าโครงการนะคะที่ของเรานะจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะจนถึง หกสิบ ปีนี่เองค่ะที่สนใจนะคะสามารถนำเงินมาหย่อนในกล่องบริจาคนะคะในมือของพี่เจนะคะหรือว่าเหล่าศิลปิน เอ เอฟ ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ เงินของท่านนะคะก็นำไปมอบให้กับมูลนิธินะคะ กระจกเงาเองนะคะ ช่วยกับเด็กๆนะคะผู้ด้อยโอกาสค่ะ
ใครสวยใครรวยบริจาคเงินได้นะครับ
นี่ข้างหลังบอกว่าใครสวยใครรวยบริจาคเงินได้เลยนะคะใครที่สนใจนะเข้ามากิจกรรมในวันนี้ค่ะสนับสนุน
โครงการ
ทุกความเพียรค่ะมอบของเล่น
ใช่ ใช่
เสริมทักษะค่ะและเสริมพัฒนาการกับ
คุณน้อง
เจเจตรินนั่นเอง
คุณน้องครับคุณน้องอย่าเดินไปสิครับมองหน้าผมแล้วเดินไปอย่างนี้มันเอามาหยอดสักห้าบาทสิบบาทหาเงินนะครับช่วยให้น้องๆมีของเล่นเล่นผมวิ่งไปรับเลยนะครับผมวิ่งไปรับเลยนะครับนี่นะครับมาดูนะครับคนทำดีให้พ่อดูครับผม
แฟนคลับโซ่แฟนคลับโซ่
โอ้โห ยืนยืนรับโอ้โหขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับนี่คนทำดีแล้วหน้าตาจัดดีนะครับ
อ่าใครที่สนใจอย่าลืม
หน้าตาดีวันนี้อากาศดีเหมือนหน้าตาพวกเราทุกคน
ค่ะ
น้องแนะนำอีกที
คุณ
โอเคครับ
ค่ะ
น้องเคน้องเค
โซ่ครับ
โซ่
แคทค่ะ
แคท อ่าเคโซ่แคทเนสอ่า
แคท ค่ะ
เอาไปไหนแล้วเนี่ยแม่เดินมากินข้าวก็หวะเนี่ย
อ่าใครที่สนใจนะอย่าลืมมาหยอดนะคะที่กล่องรับบริจาคได้เลย
แม่เออ โอ้ ทำดีให้พ่อดู
ค่ะ
จาก True Corporation
ค่ะและนอกจากนี้นะคะพวกเราศิลปินเหล่านี้นะคะก็ รวมถึงคุณเจเจตรินนะคะก็จะไปพบ พัดอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พารากอนนั่นเองนะคะใครที่สนใจอยากจะบริจาคนะคะเงินก็เชิญกันได้เลยนะคะยอดในกล่องรับบริจาคเลยได้เลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ อย่าหยุดหยุดสักนิดหนึ่งอ่าใครที่มีสตุ้งสตางค์นะครับลองมาหยอดกันสักนิดสักหน่อยเพื่อน้องๆที่ได้โอกาสในการได้รับของเล่นหรือการได้รับสิ่งของที่เขาสามารถจะใช้ได้
ค่ะ
นะ
และนอกจากนี้นะคะก็
หยอดกันมา
กิจกรรมของเรานะคะนอกจากมูลนิธิกระจกเงานะคะจะไปซื้อของเล่นให้กับน้องๆแล้วนะคะยังไปซื้อไม่ว่าจะเป็นนะคะเฟอร์นิเจอร์ค่ะรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆด้วย
เหรอเหรอเออ
ใช่แล้วค่ะทุกอย่างเลยมอบให้กับมูลนิธิ
สำหรับเด็กด้อยโอกาส
ใช่แล้วค่ะ
มูลนิธิกระจกเงานะครับมูลนิธิกระจกเงาเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องๆ เอ เอฟ อีกสี่ท่าน นะฮะอ่าอ้าว ชีวิตของเราใช้ซะอ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อฮะฮะฮะ
ค่ะอ่าวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเจเจตรินค่ะนักร้องศิลปินนะคะ
ครับครับโอ้ โห
เอ เอฟ เก้านั่นเอง
พูดชื่ออีกทีครับพูดชื่ออีกทีครับ
คุณเนสค่ะคุณเคค่ะคุณแคทค่ะและคุณโซ่นะคะ
โอ้โห
รับบริจาคนะคะเงินค่ะเพื่อมอบให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสนะคะมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงานั่นเองนะคะใครที่สนใจอยากบริจาคนะคะมาหย่อนได้ที่กล่องรับบริจาคจากเหล่าศิลปินของเราได้เลยค่ะและนอกจากนี้นะคะโครงการของเรานะคะก็ จัดกันมานะคะอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเลยนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะให้ประชาชนนะคะช่วยกันทำความดีค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เสียใจด้วยค่ะ
เนื่องโอกาสเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ
ใครใส่กล่องโซ่หนูจะพุ่งเข้าไปถ่ายอย่างรวดเร็ว
ค่ะและนอกจากนี้นะคะโครงการทำดีให้พ่อดูนะคะก็ได้นำหลักของทศพิธราชธรรมนะคะหรือว่าหลักธรรมสิบประการค่ะของพระราชานะคะที่ปวงประชาค่ะสามารถน้อมนำมาปฏิบัติได้จริงนะคะมาเป็นหัวใจหลักของโครงการนี้นั่นเองค่ะใครที่สนใจนะคะอยากร่วมทำกิจกรรมนะคะทำความดีอ้าวคุณน้องสนใจใช่ไหมคะมาหย่อนได้เลยค่ะ
โอเค ไม่หยอดเลยน้องนี่น้องนี่ศิลปินเอ น้องน้อง รักเด็กที่สุดเลยรักเด็กที่สุดเลย นี่ชอบจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้กอดแบบเป็นการกอดสร้างภาพกอดแน่นๆนะฮะเมื่อกี้
ค่ะ
อ่า
กอดแบบตั้งใจก่อนเลย
กอดแบบตั้งใจกอดเลย
ค่ะใครที่สนใจอย่าลืมมามาหยอดให้กับคุณเจด้วยนะคะ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับถ่ายรูปโอ้โหขอถ่ายรูปเลยนะครับ
ค่ะ
มาแรงนะครับคืนนี้นะครับ
ค่ะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมมาหยอดคุณพี่ได้เลยค่ะด้านในได้เลยนะคะหยอดใส่
โอเคตรงไหนตรงไหน ขอบคุณมากครับขอบคุณ
กล่องไหนก็ได้ค่ะคุณพี่ อ่า
โอเคครับมาทุกรูปแบบอ่าไม่ยอมแล้วขอบคุณมากครับโครงการทำดีให้พ่อดูนะครับเป็นโครงการที่ดี นะครับวันนี้ร่วมกับมูลนิธิกระจกเงานะครับจะหาเงินที่จะไปช่วยน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากของเล่นนะคะใครที่บอกว่าอยากบริจาคนะคะเงินนะคะก็เชิญหย่อนลงไปนะคะที่กล่องได้เลยนะคะรวมไปถึงค่ะนอกจากนี้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะให้บริจาคสิ่งของอื่นๆนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีหนังสือค่ะคอมพิวเตอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์
ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไฟฟ้านะคะ ที่ยังคงสภาพดีอยู่นะคะก็เชิญไปมอบกันได้เลยนะคะที่มูลนิธิกระจกเงานั่นเองค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะอีกสักครู่ค่ะไปพบกับเราศิลปินนะคะคุณเจเจตรินค่ะวัฒนศิลป์ค่ะ
ครับ
เอเอฟ
เดี๋ยว
นะคะเอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวน้อง
เอฟ
เอ เอฟ จะร้องเพลงไหมฮะ ไม่ร้องนะเดี๋ยวเราอ๋อเดินรับบริจาคอย่างเดียวโอเค
เดี๋ยวพี่เจจะสอนเต้นไหมคะ
โครงการทำดีให้พ่อดูดีกว่าโครงการขายควายช่วยแม่นะครับ อ่าลองดูนะครับอ่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปทางไหนต่อครับคุณน้อง
เดี๋ยวไปทางด้าน
อ่ะไปพวกเรานะครับเดินไป ครับรูปถ่ายซ้ำแล้วนะครับ ตามมานะครับพี่พี่น้องความสื่อมวลชน ตามผมมา
จะมาให้พี่เจอีกของแล้วยังมีเงินมาบริจาคด้วยนะคะใครที่สนใจอ่ะให้คุณเอสเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็มาร่วมทำนะคะโครงการทำดีให้พ่อดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็สามารถมาได้เลย เห็นกล่องแดงๆนะคะ ที่เราเดินไปเนี่ยสามารถมาหยอดได้ทุกกล่องเลยนะคะ มีทั้งหมดห้ากล่องนะคะยังไงก็ร่วมมาทำบุญกันเยอะๆนะคะ จะได้ได้บุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ฟังคุณเนสไปแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเรายังมีศิลปินนะคะจาก เอ เอฟ นะคะอีกสามท่านด้วยกันค่ะมาทางด้านนี้เลยดีกว่านะคะกับคุณเคค่ะ
เสริมพัฒนาการให้น้องๆนะคะ ก็อยากจะให้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะหรือจะบริจาคเป็นของเล่นก็ได้นะคะ ก็ขอให้มาบริจาคกันเยอะๆนะคะ เพื่อ เด็กน้อยที่ด้อยโอกาสนะคะ
โอ้ฟังเสียงหวานๆจากคุณแอนไปแล้วนะคะเหลือศิลปิน เอ เอฟ อีกหนึ่งท่านค่ะกับคุณโซ่นั่นเองนะคะวันนี้เขามาเชิญชวนค่ะทุกท่านนะคะช่วยกันบริจาคเงินนะคะให้กับมูลนิธิกระจกเงาค่ะกับโครงการสนับสนุนคุ้มบางเพียรค่ะมอบของเล่นเสริมทักษะและสื่อเสริมพัฒนาการกับเจเจตรินวัฒนศิลป์ค่ะ
ครับก็วันนี้อยากให้ทุกคนมาช่วยกันบริจาคนะครับ เพื่อเอาเงินไปซื้อของให้เด็กผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็ ถ้าใครบริจาคก็ขอให้สวยๆหล่อๆนะครับ
สวยๆขอให้สวยๆหล่อๆนะคะแล้วก็ขอให้นะคะ มีความสุขทุกวันเลยนะคะจากการให้นั่นเองนะคะและในวันนี้สามารถมามอบให้แก่ ผู้ขาดแคลนค่ะโรงเรียนชุมชนนะคะผู้ประสบภัยค่ะก็สามารถ
แฟนผมครับ
เวทีกระจกใช่ค่ะอยู่ที่ซอยวิภาวดีหกสิบสองค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลก็ได้ค่ะคุณเนสค่ะคุณเคค่ะคุณโซ่นะคะและคุณแพทค่ะมารับบริจาคนะคะเพื่อเข้ากับมูลนิธิกระจกเงานั่นเองนะคะและในวันนี้ค่ะโครงการของเรานะคะชื่อกิจกรรมว่า สนับสนุนทุกความเพียรค่ะมอบของเล่นค่ะเสริมทักษะ สื่อเสริมพัฒนาการกับเจเจตรินนั่นเองค่ะ โอ้ แล้ววันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะอยากบริจาคนะคะเดินเข้ามาบริจาคที่กล่องรับบริจาคได้เลยนะคะที่ ในมือของเหล่าศิลปินของเรานั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะ ไปกันที่พารากอนนะคะเพื่อมอบค่ะสิ่งของนะคะของเล่นค่ะเพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงานะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะไปเจอกันได้เลยนะคะที่สยามพารากอนชั้น เอ็ม นั่นเองค่ะ และ ใครนะคะที่บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะรับบริจาคกันค่ะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมเลยนะคะไปที่พารากอนค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ไปเจอกันนะคะดิฉันค่ะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ